โห
ไปนู่นครับ
วันนี้พาลูกชายมาตกเบ็ดนะครับหลังเลิกเรียนนะครับเย็นวันศุกร์นะครับ เย็นวันศุกร์ของพวกเรานะครับ พรุ่งนี้วันหยุด หุยเป็นคลื่นเลยนะเจ๊นะลูก ตกไปเรื่อย วันนี้ใช้เขียดสดนะครับตกครับ เขียดสดนะครับเขียดสด ส่วนเรานะครับ พ่อก็จะมาใส่เบ็ดนะครับด้วยหอยเชอรี่นะครับ เหยื่อหอยครับแล้วก็เบ็ดโฟมของเรานะครับเบ็ดหมานครับเบ็ดหมาน นี่แหละครับหมาย ลูกชายกำลังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับให้ลูกชายตกเบ็ดไปเราก็ใส่เบ็ดไป พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานไหม สวัสดีครับนานา FC ทุกท่านนะครับตอนเช้านะครับ มาแล้วนะครับเนี่ยมากับลูกชายนะครับ ดู ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือนมีอาการแล้วครับหลังสองหลังครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ลูกชายลงดูครับอ่ะดูสิลูก เอาดิ
ลงประมาณไม่จมกดบูแล้วกัน
เอาเขี่ยมา อุ้ยสองหลังนั่นน่ะเจ็ด
ไง
นั่นหลังหนึ่งนั่น
เอ้า จริงๆด้วย อันนี้ติดอยู่อันนี้ต้องเขี่ยหญ้าออกมา
โอ้ยบ่คือหรอกต้องลงลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวพ่อเองเดี๋ยวพ่อเองมา เดี๋ยวต้องได้ลงเองนะครับทุกคนเดี๋ยวลงเอง
แปลกๆนะ
ดูครับทุกคน ดูเนี่ยดูเบ็ดสองหลังนะ เดี๋ยวจะลงไปเอานะครับ น้ำลึกลูกชายไม่กล้าลงครับ มีอาการเอ้ย แจ๊ดดู
น้ำลึกครับ
โอ้ย อู้
มาดูกันครับว่าตัวใหญ่ไหมครับปลาอะไร
แจ๊ด เอา
ฮึบโอ้โห มาดูนะครับปลาอะไรครับ คือไอ้ป๊อกนะครับผมนี่
ตัวนี้แหละลูกแจ๊ดนี่
ไอ้ป๊อกกินเบ็ดครับแล้วก็อีกตัวครับ ตัวนี้
โอ้หลุด
หลุดครับไม่ได้
ดูหลังนี้ครับทุกคน ดูครับลุ้น
นี่มีตัว
ดูครับดูครับดูครับ
เป็นมีตัว
ดึบดึบไหมดึบดึบไหม ดึบดึบไหม ค่อยค่อยค่อย ตึกตึกไหมลูก
ไม่ยัง
เอายกดูสิจับดูสิอย่าเพิ่งอันนี้ มีปลาป่ะ จับหญ้าจับหญ้า พอเห็นมันกระตุกอยู่นะตอนแรก
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรเฮ้ยเฮ้ยดึงหญ้าขึ้นมาดึงหญ้าขึ้นมาโอ้โหครับตัวใหญ่ครับทุกคน
ใหญ่จัง
ใครบอกไม่มีโอ้โห
ได้พอดีเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคน
ดูตัว
เอาหญ้าออกลูกเอาหญ้าออก
ว้าวดิ
โอ้โหตัวใหญ่ครับทุกคนครับหมานแล้วครับตอนเช้าครับทุกคน ไหนอะ ไหนปลา
ขึ้นมาให้ดูครับ
<laughs> อย่าบังสิอย่าบังสิ
โห จับโดนตัวมันเลย
โอ้โหนี่ไงครับทุกคนมามามา
จนจะตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว
ตุยแล้วเหรอ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมายังไม่ตุย
ตุยเดียวงั้นไม่เชื่อลองดู
มาดิ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้จะตุยแล้วครับหมดแรง ขึ้นมาหายใจไม่ได้